ทีนี้มาดูค่ะความแซ่บแล้วนะคะพูดถึงนะเรื่องราวความแซ่บของสาวคนนี้นะคะโฟร์ ศกลรัตน์นะคะเสิร์ฟความเซ็กซี่ขยี้หัวใจแฟนหนุ่มอย่างธามไทกับคุณ
อืม อุ้ยแฟนหนุ่มแล้วเหรอ
นะคะ แฟนหนุ่มไง
อุ้ย
ก็ก็เป็นแฟนกันอยู่แล้ว
หรือว่าเขาแค่คุยคุยกัน
บ้าเขาเป็นแฟนกันนานแล้ว
เขายอมรับเลยเหรอเขาเป็นแฟนกัน
เขาเป็นแฟนกันโฟร์ ศกลรัตน์กับธามไทเขาเป็นแฟนกันนานแล้ว
เขาบอกเลยหรือเปล่า
อืมเขาเป็นแฟนกันค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาแฟนๆกันเขาจีบกันตั้งแต่โน่นสมัยยุคที่เป็นแบบว่าอยู่ค่ายิค่ายหนึ่งด้วยกันนู่นไง
โอ้เล ศ ถามที่ไรเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันเขาไม่บอกเป็นแฟนไง
เออ ไม่ เขาเป็นแฟนกัน
เธอบอกเขาหรือว่าเขาบอก
เขาเป็นแฟนกันแน่
อ๋อเหรอเออเพราะไม่ใช่เพราะว่านักข่าวถามแม่ถามทีไรเขาก็จะบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
นะ เออ อืมเขาเป็น
เขาไม่บอกนะว่าเป็นแฟนไง
เขาเป็นแฟนกันค่ะแม่เขาไปเปิดิใจหลายรายการแล้วคู่นี้นะคะคบกันมายาวนานมากเลยหลายปีนะคะเกือบสิบปีแล้วหรือเปล่าคู่นี้นานแล้วนะโฟร์
อ๋อเล ศ อืม อ่า
ศกลรัตน์นะคะซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะหยิบหยิบชุดว่ายน้ำไปใส่เนี่ยไปทริปทะเลแบบนี้ไปกับแฟนหนุ่มนะคะคุณโฟเนี่ยได้เสิร์ฟภาพสุดเซ็กซี่ผ่านอินสตาแกรมอย่างรัวๆค่ะไม่ว่าจะเป็น see-through บางนะคะมองเห็นด้านในแบบอุ้ยแทบไม่ต้องซูมเลยหรือว่าจะเป็นชุดบิกินี่สีฟ้าสดใสนะคะเนี่ยไปกับแฟนหนุ่มชอบเอ่อคู่นี้เขาจะมีมีมตลกๆอ่ะเขาจะชอบแกล้งกันนะคะชอบทำคอนเทนต์ตลกๆนะ
อืม ธามไทเนี่ยชอบแต่งตัวเป็นหญิงนะ
ธามไท ใช่ใช่ใช่แต่งหญิงไง
พักหลังเนี่ยจะเห็นแต่งตัวเป็นหญิงแล้วก็หักมุมตลอดเลยเวลาคลิปน้องโฟเนี่ยปรากฏมาเนี่ยก็จะเห็นธามไทโผล่มาเป็นอารมณ์คล้ายๆกับเพื่อนสาวอะ
ใช่ ถูก เออ ใช่เพื่อนสาวน่ารักเขาจะมีแบบอะไรแบบนี้เขาชอบเล่นกันนะคะ
เออ ค่ะ
อ่ะเมื่อหนุ่มนะคะรุ่นน้องอย่างธามไทเนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์นะคอมเมนต์บอกว่าพอได้แล้วครับซึ่งโฟเนี่ยก็รีบเข้ามาตอบกลับอย่างอารมณ์ดีว่าไม่ไหวแล้วเนอะเออนะคะเพราะแฟนสาวเนี่ยคือแบบว่าสาดความเซ็กซี่แบบรัวๆไงนะคะจนธามไทต้องบอกพอได้แล้วครับนี่นะคะอ่ะคู่นี้เขาน่ารักกันมีการหยิกแก้มหยอกมีการแกล้งกันตลอดน่ารักจริงๆเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แบบดิฉันชอบมาก
อืม โอ้โห อืม จริง
นะคะคุณโฟแล้วก็คุณธามไทนะคะเอาไปติดตามเขาได้ใน Instagram หรือว่าเขาจะมีแบบว่า Facebook หรือว่ามีช่อง YouTube เขาก็มีของเขาใช่เขาทำทุกอย่างเลย
อืมใช่ อยากให้เขา featuring กันจังเลยอะ
คือคือยังอา featuring คืออะไร
ร้องเพลง
อ๋อใช่คุณธามไทเป็นศิลปิน
น้องโฟอยากให้น้องโฟกับธามไทเนี่ยออกเป็นแบบเหมือนซิงเกิลพิเศษด้วยกันหรือว่าการร้องเพลงด้วยกันเพราะว่าน้องโฟเขาแนวเอกลักษณ์ในการร้องเพลงก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
อืม ค่ะ ใช่
น้องธามไทก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
ใช่นะ
เพราะน่าจะน่าจะเลิศเนาะ
ได้ได้เอ่อเพราะว่าเขาก็จะมีแบบคอนเทนต์ที่เขาแบบก็มีร้องเพลงอะไรอยู่นะคะอ่ะก็อีกหนึ่งคู่ที่น่ารักก็เลยหยิบมาฝากกันนั่นแหละค่ะ
อืม อ่า